สวัสดีค่ะ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนกรกฎาคมแล้ว สะสมแต้มบุญ ไว้เท่าไหร่แล้ว มา ตรวจดวงชะตากันนะคะ เพื่อ ความโชคดีโชคลาภนะคะ เริ่มกันเลยที่ มังกรแม่ธาตุดิน สัปดาห์สุดท้าย ของเดือนกรกฎาคมค่ะ มังกรค่ะ เตรียมโยกย้ายเลยค่ะ โยกย้ายบ้าน โยกย้ายงานค่ะ การเดินทางไกล โยกย้ายเปลี่ยนแปลง ฤดูการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ เช่งนะคะ การค้า การโยกย้ายถิ่นฐานค่ะ จะทำให้ชีวิตได้พบกับ ครอบครัวญาติมิตรพี่น้อง นำเอาความ สุขสมหวังมาสู่ชีวิต การค้าทางไกล พื้นฐานแล้วเป็นคนขยันค่ะ รวยค่ะ ฐานะการเงินขยายผล ด้วยความชำนาญ มีแต่ความร่ำรวยค่ะ ไม่ยากจน มีเกณฑ์มีบ้านมีรถนะคะ และมีโอกาส มี ความมั่นคง กับครอบครัว การเงินมีพร้อมค่ะ ได้การเงินลาภผลทางไกลก็นำมา ซื้อบ้านนะคะ บ้านหลังใหม่แล้วค่ะ ถ้ารถมีแล้วก็จะมีบ้าน เป็นเป้าหมาย ที่บุกบ่าฝ่าฟันไปนะชนะอุปสรรค ผู้ไม่ยอมแพ้กับโชคชะตานะคะเป็นนักสู้ค่ะนักต่อสู้ชีวิตสิ่งที่ได้มาจากความ เก่งนะคะ ความสามารถ ได้ลาภจากความขยันค่ะ จะมี ความมั่นคงกับหลักแหล่งที่อยู่อาศัยค่ะ เตรียมพร้อมถ้าไม่มีบ้านก็จะมีบ้าน ถ้าไม่มีรถก็จะมีรถนะคะ มีเรื่องราวของการปกปิดซ่อนเร้น ถ้าในเรื่องการงานนี่ก็ เกี่ยวข้องกับบริวารมีการแข่งขัน ขยันดูแลรับผิดชอบหน้าที่ตนเองโฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์นี้สำเร็จค่ะ มีการแข่งขันกับกลุ่มอื่นนะก็สร้างธุรกิจกลุ่มก้อนของตนเองเพราะเป็นคน หัวคิดว่องไวนะคะมีโอกาสได้การเงินจากงานทางด้านสุขภาพ <coughs> งานเดินทางไกล เห็นคนเจรจาคล่องติดต่อซื้อขายมีการเงินแลกเปลี่ยน อัตราแลกเปลี่ยนต่างประเทศ ได้ลาภจากทางไกลรุ่งเรืองกับการค้า สามารถ ชนะอุปสรรคได้ด้วยความ เก่งและมีความกล้าหาญเข้มแข็งค่ะ มีความเป็นผู้นำนะคะหัวหน้างาน ลุยสนามเองเลยค่ะทำงานทางด้าน ต่างประเทศงานทางด้านสุขภาพ องค์กรห้างร้านเกี่ยวข้องกับฟิตเนสก็ดีค่ะ มีการแข่งขันค่ะก็ไม่ประมาท กับการงานโฆษณา สื่อประชาสัมพันธ์ขยันให้มากเข้าไว้ค่ะ ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ตำแหน่งการงานหน้าที่นี้ก็ได้ทำงานศิลปะ สบายค่ะ เป็นคนรักตกหลุมรักในสิ่งที่ทำไปเรื่อยค่ะไม่รีบร้อน งานนี้ก็ในวัยหนุ่มสาวก็มีพละกำลัง ที่จะทำต่อไปด้วยความรักเอาใจใส่ในงานที่ทำถ้าเรื่องของ คู่ครองคนรัก ก็ไปพบกับ ผู้มีฐานะการเงินดี สนับสนุน ความหมายของคู่ครองคู่ค้าคนรักก็ เป็นความหมายเดียวกันนะคะหุ้นส่วน โดยเฉพาะสตรีมีการเงินฐานะเศรษฐกิจดีมาสนับสนุนให้ชาว มังกรมีฐานะการเงินมั่นคงได้รับการสนับสนุนค่ะให้มีรายได้ที่เติบโตเข้มแข็งค่ะเป็นเศรษฐีเลยค่ะ ทางด้าน สุขภาพก็ระวังด้านสายตานะคะพักผ่อนไม่เป็นเวลาก็ควรถึงเวลาที่จะตัดแว่นก็ควรแก่การได้ใส่แว่นแล้วนะคะ พักผ่อนไม่เป็นเวลา ลองปรับ การพักผ่อน ใหม่นะคะ ถ้าดวง ของคน โสดก็ยังคง มุ่งมั่นไปที่หาการเงิน การค้างานและเตรียมโยกย้าย บ้านหลักแหล่งที่อยู่อาศัยก็วิตกกังวล กับการเปลี่ยนแปลงก็ไม่มีปัญหาอะไรมากมาย เป็นการเริ่มต้นที่จะได้มีหลักแหล่งมีบ้านหลังเล็กๆนะคะ ธุรกิจ เล็กๆเกี่ยวข้องกับโรงเรือนโรงแรมโรงงานนี้ ได้บริหารจัดการ รักและเอาใจใส่ งานนั้นกินดมสมบูรณ์ พบรัก กับการงานที่ถูกใจได้ทำงานที่รักก็ลงตัวนะคะ ได้ฉลองความสำเร็จ กับการงาน ถ้ามี ปัญหา เจ้าหนี้ลูกหนี้ ก็ไปพบกับ คนที่มาหมั่นไส้ อิจฉาริษยานะคะ ราหูครูท่านทักนะ อิจฉาชาวมังกรผู้มีความมั่นคงลาภผลการงานอาชีพ นะก็เมื่อเรารู้ทัน กลโกงเล่ห์เหลี่ยมของอีกฝ่ายก็ไม่ไปเกี่ยวข้องนะคะ เพราะเป็นเรื่องของอารมณ์นะคะ อารมณ์ของเขานะคะ ที่ปรารถนา อยากได้อยากมีอยากเป็น เช่นเดียวกับชาว มังกรบ้าง อันนี้สัปดาห์สุดท้าย ก็การยกย้ายเปลี่ยนแปลงนำพาให้ บทสรุปที่เข้มแข็งด้วยประสบการณ์จะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยความเข้มแข็งถ้าคนโสดก็ยังคง อยู่โสดลำพังคนเดียวก็ อยู่ได้นะคะเพราะว่า รัก ดูแลตนเองสุขภาพกายใจแข็งแรงค่ะ อังคารราหูครูท่านทักนะ ได้ลาภ การเงินจากชาวราหูงานทางไกลงานออนไลน์ งานแลกเปลี่ยนมั่นคง และอีกงานก็ได้ลาภจากงานทางด้านสุขภาพค่ะ ประสบความสำเร็จมุ่งมั่น เป็นผู้ ไม่ยอมแพ้ อะไรง่ายๆคำว่าแพ้ไม่มีสำหรับ ผู้กล้า ผู้กล้าหาญคิด ลงมือทำไปสู่ความสำเร็จ ดีค่ะรุ่งเรือง สัปดาห์สุดท้ายนี้ มีความเข้มแข็งทั้งกายและใจค่ะการเงินการงาน มีลูกเล่น ปรับตนเอง เข้าหาธุรกิจใหม่ๆได้ ก็ได้รับการสนับสนุนค่ะ เป็นคนมีทัศนคติ คนสมัยใหม่ค่ะ